เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่ One Punch Man อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นคลิปการอ่า รีวิวตัวละครกันหน่อยละกันนะก็ เดี๋ยวแบบไม่รู้ว่าตัวละครมันเป็นยังไงก็ ก็รีวิวก่อน SSR บวกเข้านะ ก็ จะมีทัตสึมากิพลังสี่ล้านเก้านะฮะก็ พลังประมาณนี้นะ ก็จะดูทางด้านของทีมนี่เป็นทีม พี วี พี ของผมนะก็ ถ้าได้จักรพรรดิเด็กมาก็อาจจะเป็นวัคซีนแมนออกหรือไม่ก็เอ้ยไม่ใช่นะ อาจจะเป็น หนึ่งวัคซีนแมนสองเจนอสแล้วก็ไม่ก็อ่านทางด้านของ มังสวิรัตนะแท่งท็อปมังสวิรัตนะครับที่จะออกนะ ก็ต้องดูกันก่อนนะครับ ก็ไปดูกันที่ตัวละครที่ผมจะมารีวิวกันนะ ก็ตัวแรกก็จะเป็นทัตสึมากินะพลังอยู่ที่พลังโจมตีแปดแสนนะฮะ แล้วก็ เอช พี สองล้านหกนะ ความเร็ว สี่ร้อยสิบแปด นะก็อัตราคีห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ของก็อาวุธสามดาวกับตาหกดาวนะฮะ ก็อันนี้ใส่เป็นโจมตีหมดเลยนะ ก็ทางด้านนี้ก็ทางด้านของตา S เนี่ยผมไม่มีนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะหายากนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม สุ่มออฟไม่ค่อยจะได้ของดีเท่าไหร่นะ ก็เลยต้องใส่ชิ้นนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะก็เจนอสนะ เจนอสเนี่ยก็เป็นตัวที่ทำให้ผม ได้ที่หนึ่งตอนทางด้านของคอเกียโร่นะ ค่อนข้างที่จะโหดนะ พลังโจมตีสามแสนนะ แล้วก็เลือด สี่ล้านนะ แล้วก็มีอัตราคีที่ผมไม่ได้เอาออกเลยนะ อยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์นะ ก็ค่อนข้างที่จะดีใช้ได้เลยนะ อันนี้ก็ เอช พี สองชิ้นนะฮะ แล้วก็ speed หนึ่งนะ อันนี้มีอัตราลด damage นะฮะ กับป้องกันเอามาเพื่ออะไรไม่รู้ฮะ อัตราคีสองชิ้นนะก็ไม่รีแล้วนะ อันนี้ก็จะเน้นเป็นทางด้านของ เอช พี นะ แล้วก็มีทางด้านของ critical กับอัตราลด damage นะ ก็ของก็ใส่ๆไปก่อนนะ ก็ ตาห้าดาวนะครับ กับอาวุธสองดาวนะ ตัวต่อไปก็เป็นตัวที่เข้ามาล่าสุดหรือเปล่านะ ก็ใหม่ๆเลยนะสำหรับโซนิกนะ แล้วก็พลังโจมตีห้าแสนนะฮะ เลือดสองล้านหกนะ แล้วก็ จะมีทางด้านของความเร็วอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบเจ็ดนะ ก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะ เป็นตาสองดาวกับสี่ดาวนะ ก็ใส่เป็นโจมตีความเร็วนะ ก็ นักบวชกับแฟดผมไม่มีนะ ก็เลยใส่แบบนี้นะ อันนี้ก็หา speed ออฟที่สองที่สามไม่ได้นะ แถวที่สองที่สามคือ ไม่รู้ทำไมฮะ หมดหลายหมื่นเพชรแล้วนะ ก็ยังไม่ได้นะสำหรับอันนี้นะ แล้วก็ยังดีฮะที่มีคีสองชิ้นนะ แต่ว่าป้องกันก็มาเยอะเหมือนกันครับ อันนี้ของชิ้นนี้ดีหน่อยนะอัตราคีเออไม่ใช่นะตา damage สองอันนะ ก็ค่อนข้างที่จะดีฮะ ตัวต่อไปก็ปู่บอมฮะ ปู่บอมนี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ แทบจะไม่ได้ปั้นเลยนะ พลังโจมตีที่ สองแสนสาม นะฮะ ป้องกัน หนึ่งแสน นะ แล้วก็เลือด สามล้านห้า นะ ก็บวกอีกหนึ่งก็เป็น สามล้านห้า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  เลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะดีฮะตัวนี้ แล้วก็เน้นไปทางด้านของ เอช พี นะ ก็มีบล็อกด้วยนะฮะ ก็สองดาว เอ้ยหนึ่งดาวนะ หนึ่งดาวกับสามดาวครับ แล้วก็พวกนี้ก็สองดาวหมดเลยนะ ก็เน้นเป็น เอช พี ฮะ ก็ตัวนี้อีกหนึ่งตัวฮะที่วัคซีนแมนนะ เพิ่งปั้นตอนทัดมานะครับ ก็พลังประมาณนี้นะ ก็จะมี สองแสนห้าหมื่น โจมตีนะ แล้วก็เลือดสามล้านกว่านะ แล้วก็อันนี้ใส่แค่หนึ่งดาวพอนะฮะ ก็เน้นเป็น เอช พี นะสำหรับตัวนี้นะ ก็อีกไม่นานก็น่าจะต้องรีแล้วนะครับ เพราะว่าทัตสึมากิเนี่ยตอนเด็กเข้าอาจจะโดน drop พลังลงนะ ก็จะไปปั้นเด็กแทนนะ ก็แต่ว่าเด็กผมจะไม่มีอาวุธสามดาวนะ เพราะว่าเอาไปใส่ให้ทางด้านของทัตสึมากิไปแล้วนะ ก็ตัวสุดท้ายหรือเปล่าน่าจะตัวสุดท้ายนะก็เป็นมังแทงท็อปมังสวิรัตินะ ก็พลังโจมตีหนึ่งแสนนะ แล้วก็เลือดประมาณล้านกว่าๆเองนะ ก็เอามาเอา buff เฉยๆนะ เพิ่มโล่คุ้มกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเท่ากับโปเกสึหรือเปล่านะ แล้วก็ของประมาณนี้ครับ ใส่ชุดศูนย์นะ ถ้าได้ตีแล้วเลือดจะเด้งนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็เน้นเป็น เอช พี นะ ใส่ไปเฉยๆนะ ก็ไม่รู้ใส่ไปทำไมนะ ก็ประมาณนี้ฮะ ก็หนึ่งล้านห้าแสนนะพลังนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ไปดูทีมตีบอสของผมบ้างนะ ทีมตีบอสที่ไม่มียุงนะ ก็จะเอาทางด้านของซอมบี้แมนนะ แล้วก็จะเป็นกาโร่นะ เอากาโร่ บางทีก็ใช้คิงด้วยนะ อาจจะใช้เป็นคอเกียโรเกียโรได้นะ เพราะว่าผมมีอยู่นะ แล้วก็จะใช้เป็นประมาณนี้ฮะ ก็ให้โซนิกเปิดแล้วก็ให้ทางด้านของกาโร่กับทางด้านของอ่าซอมบี้แมนตีธรรมดานะ กาโร่อาจจะได้เปิด ulti ด้วยนะฮะ แล้วก็จะเป็นเจนอสกับทัตสึมากินะ เปิด ulti ข้างหลังนะ แล้วก็จะเป็นปู่บอมฮะที่ตีธรรมดานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็เป็นประมาณนี้ครับผม ก็ไปดูพลังของกาโร่กันบ้างนะ ก็สามล้านสี่นะ ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกๆที่ผมปั้นเลยนะ มาพร้อมกับคิงนะสำหรับตัวนี้ พลังโจมตีที่ห้าแสนสี่นะ แล้วก็เลือดอยู่ที่สองล้านนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไม่เยอะเท่าไหร่นะ ของประมาณนี้แล้วก็ใส่ประมาณนี้เลยนะ ก็ไม่อยากจะรีฮะ ตัวนี้เป็นลูกรักเลยนะ รอล่างสองเข้าฮะ ผมจะใส่ศูนย์เหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ ว่าจะทำ passive สองด้วยนะสำหรับกาโร่แล้วก็กระบองเหล็กนะ ก็เป็นสองตัวที่ผมชอบมากนะในอนิเมะเรื่องนี้นะ กับทางด้านของเจนอสนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็พลังซอมบี้แมนกันบ้างนะ พลังของซอมบี้แมนเนี่ยก็ จะเป็นพลังโจมตีสองแสนเจ็ดนะ แล้วก็พลัง เอช พี สองล้านห้านะ แล้วก็ประมาณนี้ก็ไม่ได้ใส่เลือดไว้เลยนะ ก็ตัวละครของมันก็ไม่ค่อยมีอะไรฮะ ใส่เป็น เอช พี ไว้นะ นี่ฮะก็ของประมาณนี้นะครับ เอาไปยิงติดกระดูกหักแล้วก็ ด่านที่เอาไว้ตีบอสเล่นเฉยๆนะสำหรับตัวนี้นะ เอาละครับผมก็สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับสำหรับการรีวิวตัวละครนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะครับ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะ ลาไปก่อนฮะสำหรับวันนี้ก็ต้อง บายครับผมบายฮะ